สัตว์ที่ดื่มกินก็ล้มตาย ชาวบ้านที่ดื่มกิน ก็เป็นโรคภัยต่างๆ แล้วก็ล้มตาย ลงไปอาบก็เกิดผดผื่นคัน เด็กในตอนนั้นเกิดมาใหม่บางคน ก็กลายเป็นเด็กพิเศษ วันนี้ก็มาพบกันอีกเช่นเคย เดี๋ยวจะเล่าเรื่องการเดินทางให้ฟัง วันนี้ก็จะมีชื่อเรื่องว่า ระยะทางของเราไม่เท่ากัน ณ หมู่บ้านคลิตี้ล่าง หลวงพี่ก็เริ่มเดินทางจากหมู่บ้านคลิตี้ล่างมายังองหลุ ข้ามภูเขาลัดป่าฝ่าดงมา ก็จะเกริ่นถึงหมู่บ้านคลิตี้ก่อน ว่าอยู่ตรงไหน หมู่บ้านคลิตี้ก็อยู่ตำบลชะแล อำเภอทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรี ชื่อเดิมนะ ไม่ใช่หมู่บ้านคลิตี้ ชื่อว่าขี้ทีทา ซึ่งแปลว่า เสือตัวเดียวหรือว่าเสือโทน ชาวบ้านแถบนั้นสมัยแต่ก่อนเนี่ยก็จะกลัวเสือตัวนี้กันมาก ห้ามพูดเลย ห้ามใครพูดคำว่าขี้ถี่เลย เพราะว่าจะทำให้เสือตัวเนี้ยปรากฏตัว แล้วก็จะทำให้เสือตัวเนี้ยดุมากขึ้น ทีนี้ต่างคนต่างไม่กล้าพูดเนาะ ก็ต้องเปลี่ยนชื่อเป็นขี้ตี แปลว่า น้องชายคนเล็ก <laughs> ชาวบ้านก็จะมีความเชื่อว่าทำให้เสือตัวเนี้ยไม่ดุร้าย จากขี้ตี ก็กลายเป็นคลิตี้เมื่อนานวันไปคำมันเริ่มเปลี่ยน เริ่มเพี้ยนไป ก็กลายเป็นคลิตี้ล่างจนถึงปัจจุบัน คลิตี้ล่างเนี่ย สมัยแต่ก่อนเนาะคลิตี้ล่างเนี่ยเป็นชนเผ่ากะเหรี่ยง เป็นคนกะเหรี่ยง ที่ย้ายถิ่นฐานมาตั้งแต่ปี 2440 กะเหรี่ยงเนี่ยเขาจะทำไร่เลื่อนลอย ทำไร่หมุนเวียนเนาะ ได้ 3 ปีก็จะเปลี่ยนที่ครั้งหนึ่ง 2 ปีก็จะเปลี่ยนที่ครั้งหนึ่ง เมื่อ 4-5 ปีก็จะวนกลับมาที่เดิม อันนี้คือไร่เลื่อนลอย เมื่อแต่ก่อนไปอยู่ตรงนู้นตรงนี้ก็น้ำไม่เพียงพอ เพราะว่าผู้คนเริ่มเยอะขึ้น ก็มาเจอหมู่บ้านแห่งนี้แหละ สถานที่แห่งนี้ที่มีดินสมบูรณ์ มีป่าสมบูรณ์ อากาศดี ก็เลยมาตั้งถิ่นฐานตั้งแต่ปี 2440 จนถึงปัจจุบัน เพราะว่าที่นี้จะมีสายน้ำที่สมบูรณ์ เป็นเส้นเลือดใหญ่ของหมู่บ้าน น้ำนี้ใสมากเลย น้ำเยอะมาก ลำธารดี ลำธารสวย ลำธารใหญ่ ชาวบ้านก็อยู่อย่างมีความสุขอุดมสมบูรณ์ตั้งแต่นั้นเรื่อยมา ชาวบ้านคลิตี้ล่างก็จะมีอาชีพเกษตรกรเป็นหลัก ปลูกข้าว ปลูกข้าวโพด ปลูกพืชไร่เป็นหลัก ข้าวเนี่ยก็จะปลูกไว้กินเอง เขาจะมีประเพณีอยู่ในช่วงฤดูการปลูกข้าว เขาก็จะเรียกว่าปลูกข้าวเก้ากอ ก็จะปลูกข้าวก่อนเก้ากอ เขามีความเชื่อว่าเป็นแม่ของข้าว หลังจากปลูกได้9 เดือน ก็จะมีการผูกขวัญข้าว ก็จะมีด้ายสายสิญจน์ มีสร้อยทองคำไปผูกข้าวเก้ากอนั้น ก็จะเรียกขวัญเรียกกำลังใจ ชาวบ้านเขามีความเชื่อว่าจะทำให้ข้าวอุดมสมบูรณ์ แล้วก็มีกินตลอดปี แล้วก็จะมีพิธีฟัดข้าว ในช่วงที่ว่าฤดูการเก็บเกี่ยว เขาก็จะเอาข้าวเก้ากอเนี่ยมาห้อยไว้ แล้วก็จะฟัดข้าวกัน เขามีความเชื่อว่าข้าวเนี่ยมันจะเยอะขึ้นนะ เป็นความเชื่อของชาวกะเหรี่ยง การทำไร่เลื่อนลอยเนี่ยไม่ใช่ว่าจะทำง่ายๆนะ เขามีพิธีกรรมของเขานะ ไม่ใช่ว่าจะไปถางเอาเลยนะ ไม่ใช่ เขามีวิธีการหลายอย่าง ต้องดูวันที่ดี บางทีก็มีความเชื่อว่า ให้ถอดเสื้อ ไปนอนบนพื้นที่ตรงที่ว่าเราจะทำไร่ ไปกวาดเช็ดถูให้สะอาดเลย ไปถากถางให้พอนอนได้ ก็ลงไปนอน ถ้ามีมดกัดแสดงว่าทำไม่ได้ เจ้าป่าเจ้าเขาไม่อนุญาต แล้วก็บางทีก็ไปฟัน ไปถางไปฟัน ถ้ามีเสียงสัตว์ร้อง มีเก้ง มีนกต่างๆเนี่ยร้องทักทายมา แสดงว่าเจ้าป่าเจ้าเขาไม่อนุญาต เขาก็ไม่ทำนะ เขาก็มีหลักประเพณีที่ยึดมั่น ยึดเหนี่ยวมาตั้งแต่โบราณโบราณของเขา ก็จะมีกฎหลายๆอย่างของที่นั่น เมื่ออยู่มาวันหนึ่ง ทุกอย่างก็เริ่มเปลี่ยนไป ผืนป่า สายน้ำ และธรรมชาติ ความสุขของชาวบ้านก็กลายเป็นความทุกข์ น้ำที่เคยใส น้ำที่เคยสะอาด น้ำที่เคยเป็นเส้นเลือดใหญ่ของคนในหมู่บ้าน ก็กลายเป็นน้ำที่มีพิษเจือปนของสารตะกั่ว น้ำเริ่มเน่าเสีย จากน้ำใสๆก็กลายเป็นน้ำขุ่น เหม็นสารเคมีขึ้นมา อยู่หลายปี ชาวบ้านก็ต้องอยู่อย่างจำใจ เพราะว่ามีแหล่งน้ำแหล่งเดียว เป็นหมู่บ้านเล็กๆ ไม่อาจที่จะไปสู้นายทุนใหญ่ได้ ก็อยู่อย่างทุกข์ระทมมาหลายปี เนื่องจากมีโรงงานเข้ามาก่อตั้งสร้างขึ้นในปีพ.ศ. 2510 ถึง 2541 ก็ทำให้ชาวบ้านเนี่ยเกิดความทุกข์ยากลำบาก มานานหลายปี สัตว์ที่ดื่มกินก็ล้มตาย ชาวบ้านที่ดื่มกินก็เป็นโรคภัยต่างๆ แล้วก็ล้มตาย ลงไปอาบก็เกิดผดผื่นคัน เด็กในตอนนั้นเกิดมาใหม่บางคน ก็กลายเป็นเด็กพิเศษ หน้าตาก็ผิดแปลกไป ไม่ค่อยสบายกันในช่วงนั้นนะ ตอนนี้ก็ยังมีอยู่นะ เด็กพิเศษก็เดินอยู่หลายคนอยู่ในหมู่บ้าน เมื่อนานวันไป ชาวบ้านเริ่มทนไม่ได้ ก็ต้องร้องเรียนต่อสาธารณะ ตอนปี 2537 ถึง 2541 ชาวบ้านคลิตี้ล่างแล้วก็คลิตี้บน ก็แตกคอกัน ก็ไม่ลงรอยกัน เพราะว่าชาวบ้านคลิตี้บนเนี่ย เขาทำงานในโรงงานเหมืองแร่ แต่ชาวบ้านคลิตี้ล่างไปฟ้องร้องเกี่ยวกับเหมืองแร่ให้ปิดตัวลง ชาวบ้านคลิตี้บนก็เลยไม่พอใจชาวบ้านคลิตี้ล่าง อันนี้หลวงพี่ก็ไม่ได้พูดถึงรายละเอียดลงลึกมากเกินไป ถ้าใครที่อยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติม ก็ค้นหาเอาในเว็บไซต์ต่างๆ หมู่บ้านคลิตี้ก็เป็นหมู่บ้านที่น่าเห็นใจแห่งหนึ่งเหมือนกันนะ ที่ได้รับผลกระทบจากคนมีอำนาจสมัยแต่ก่อน หลังจากที่หลวงพี่พักที่นั่น2 คืน เช้าวันที่3เดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง หลวงพี่จะเดินไปองหลุ แต่หลวงพี่ไม่รู้ทาง ก็ไปถามโยมเลย โยม อาตมาเนี่ยจะไปองหลุ พอจะมีทางเดินไปได้ไหม มีหลวงพี่ โยมเขาบอกนะ โยมที่ทำไร่ทำนาอยู่แถวนั้นแหละ เขาก็บอก มีหลวงพี่ ใกล้ๆนิดเดียวเอ เขาพูดภาษาไทยเนาะ แต่ว่าเขาพูดไม่ชัด หลวงพี่ก็ถามว่าโยมตรงไหน เขาก็ชี้ไปทางหลังโรงเรียน ตรงนี้หลวงพี่ เดินขึ้นเขาไป มันจะมีทา เดินตามทางไปเลย แป๊บเดียวก็ถึงแล้ว หลวงพี่ก็บอกได้เลยโยม อาตมาจะไป <laughs> หลวงพี่ก็เชื่อเขานะ ก็เดินตามทางที่ก็ชี้ไป จริง มันมีทางเดินจริงๆ เดินไปได้แป๊บเดียว ประมาณชั่วโมงกว่า ทางหายเหลือแต่ป่า มีแต่ความอ้างว้างทีนี้ โอ้ย จะไปทางไหนน้อยโยม บอกเราว่าแป๊บเดียวมีทางเดิน มันมีทางเดินอยู่ มีนิดเดียว พอเดินเข้ามาในป่า มีแต่ความว่างเปล่า มองไปทางไหนก็เจอแต่ป่า หลวงพี่ก็งมทางออกมา ไปตามทางด่านสัตว์ มันก็พาวน วนไปวนมา หาทางไม่เจอ เดินตามร่องน้ำ มันก็ไปเจอเหว มันจะเป็นเหวลึกลงไปเป็นน้ำตก เขาต้องเดินวกกลับมาใหม่ ทีนี้โชคช่วย ไปเจอผ้าจีวรพระ สมัยแต่ก่อนมีพระเคยเดินไป ท่านก็จะผูกผ้าไว้ ตามต้นไม้ ผ้าก็เก่าเก่า ขึ้นราดำหมดแล้ว ก็เดินตามผ้าไป เจอบ้างไม่เจอบ้างนะ บางทีก็เดินไป เจอผ้าตรงนี้เดินตามไปผ้าหายอีกแล้ว เมื่อผ้าหายก็ต้องใช้จินตนาการ ความรู้ที่เคยหลงป่าบ่อยๆเนี่ยเอาออกมาใช้ เดินตามผ้าไปไม่เจอก็ต้องหารอยบาก ไปเจอรอยบากก็เดินตามรอยบากรอยบากเก่า เมื่อเดินตามรอยบากไปก็จะไปเจอผ้าต่อ ก็สลับกันอยู่อย่างนั้นแหละเจอผ้าบ้างไม่เจอบ้างเจอรอยบากบ้างไม่เจอบ้าง งมทางเอาสุ่มเอาก็คิดว่า ต้องเดินลงต่ำไปเรื่อยนะเพราะว่าหมู่บ้านองหลุเนี่ยมันอยู่ต่ำอยู่ติดเขื่อนศรีนครินทร์เลย ก็ต้องเดินลงต่ำไปเรื่อย คิดว่ามันคงจะเจอแหละ เชื่อไหม ที่โยมเขาบอกแป๊ะเดียวหลวงพี่นิดเดียวก็ถึงแล้วหลวงพี่เดินตั้งแต่เช้าครึ่งวันน่ะ เกือบบ่ายกว่าจะมาถึงองหลุ นึกว่าจะมาไม่ถึงซะแล้วมันเป็นทางที่อยู่ในป่าทึบเนาะมันติดกับ แถวนั้นมันติดกับทุ่งใหญ่ด้วยป่าแถวนั้นติดกับทุ่งใหญ่ มีแต่ป่ามีแต่ความทึบอุ้ยไม่มีใครเดินเข้ามาเลยแต่หลวงพี่เดินเข้าไปเพื่อจะข้ามไปองหลุ เพราะเชื่อโยมเขาเพราะว่าเขาเป็นกะเหรี่ยงเขาคิดว่าเขาเป็นคนถิ่น แต่เราก็เชื่อคนถิ่นแต่ก็จริงนะคนถิ่นเขาก็เดินได้แต่ไม่รู้เขาเดินทางไหน แต่เราก็เดินตามที่เขาบอกแหละมีทางแต่เราเดินทางมันหาย ก็เดินมาถึงองหลุ เกือบบ่าย จีวร พวกหัวพวกอะไรเนี่ยมีแต่จากใยแมงมุม จีวรนี่ขาดวิ่น โดนหนามเกี่ยวขาขือแขนเนี่ยอุ้ยหมดสภาพความเป็นพระเลย ออกมามาเจอวันงานอีกพอดีที่โรงเรียนองหลุเขามีงานจัดงานกัน โอ้โหอายคนมากเลยออกมาสภาพหลวงพี่นะแบบมุดป่าฝ่าดงออกมาน่ะแบบคนรีบเดินน่ะ ออกมาโยมเขาตกใจ ออกมาถึงโยมเขามองกันใหญ่เลย พระมาจากไหนเนี่ยเขาคงจะว่าเนาะ ออกมาก็พากันมองกันเต็มเลยเป็นงานโรงเรียน เป็นงานที่มีผู้ใจบุญสุนทานไปบริจาคข้าวของบริจาคอาหาร ให้เด็กๆที่นั่นกินเนาะคนก็เต็มเลยเยอะมากหลวงพี่ก็ออกทะลุไป เขาก็ตกใจกันหลวงพี่ก็ไม่พูดกับใครเนาะ ก็เดินก้มหน้าก้มตาเดินมา แบบไม่มีอะไรเกิดขึ้นเขาคงจะรู้เลยว่าพระเดินมา ทีนี้ก็เดินมาที่วัดองหลุ ก็มาเจอพระที่องหลุเขาก็อุ้ยหลวงพี่มาแต่ไหน หลวงพี่ก็เลยบอกเดินมาจากนู่นอะคลิตี้ล่างเขาก็บานหัวเราะเต็มเลย ทีนี้ก็เขาก็ออกมาส่งที่วัดถ้ำผาพิรุณ เกือบเย็นแล้ววันนั้น เขาพาขี่รถไถออกมา รถไถเดินตาม ก็พานั่งเรือออกมาที่วัดถ้ำผาพิรุณ ก็ถือว่าเป็นการเดินทางที่ ดี เชื่อเจ้าถิ่นก็เป็นอย่างนี้แหละ เชื่อเจ้าถิ่นแต่ว่าเราไม่รู้ทางไง ก็ทำให้รู้ว่าระยะทางของเราเนี่ยไม่เท่ากัน อย่าลืมนะ ว่ากะเหรี่ยงเนี่ย เขาเป็นคนที่เดินป่าเดินดงอยู่แล้ว ระยะทางโลเดียวเนี่ยเขาเดินแป๊บเดียวนะ บางทีครึ่งวันของเราน่ะ เขาเดินแค่2 ชั่วโมงเอง เพราะว่าคนกะเหรี่ยงเขาชำนาญเขาอยู่กับป่า อันนี้ก็เป็นเรื่องเล่าเล็กๆน้อยๆที่มาเล่าสู่กันฟัง เรื่องหมู่บ้านคลิตี้ อันนี้ก็เป็นความรู้ เล็กๆน้อยๆที่นำมาบอกกล่าวกัน วันต่อไปเดี๋ยวจะเล่าเรื่องอะไรก็รอติดตามเนาะ วันนี้ก็สาธุด้วยที่ ฟังจนจบ วิดีโอก็ปิด ไปหลายรอบเหมือนกัน เนื่องจากอากาศมันร้อน เครื่องมันดับเอง กล้องมันดับ ก็ต้องไปเปิดใหม่ ก็ต้องรอให้กล้องเย็น แล้วก็ค่อยอัดใหม่ ธรรมดาอากาศมันก็เป็นแบบนี้แหละ มันก็มีร้อน มีหนาว มีเย็น เป็นธรรมดา